สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชมามศากองทองและดิฉันนางสาวสุวรรณจจจำนงรับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วระหว่างวันที่8ถึง12พฤศจิกายนพศ2564นายกิติวัต์ยิมย่องสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการจัดแผนการเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดประเทศ และรองรับการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา2019ประจำปีงบประมาณ2,565เขตพื้นที่ภาคกลางผ่านระบบซูมมิติ t งพร้อมทางได้เข้าร่วมสังเกตการการฝึกอบรมหลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างานของบริษัท PCO International จำกัดณชบารีสอสักแก้วจังหวัดสักแก้ว รวมถึงได้ลงพื้นที่ตรวจคุ้มครองแรงงานสถานประกอบกิจการที่เปิดทําการในเวลากลางคืนร่วมกับเจ้าหน้าที่กอรอมานาจังหวัดสะแก้วจํานวนสองแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสะแก้วพร้อมทั้งได้มอบหมายให้ในายสุวัชพินาภัยนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการนางสาวสิริพรแสนหานเจ้าหน้าที่ธุรการและนางสาวพาไพรินไคออนเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา ตรวจคุ้มครองแรงงานและตรวจความปลอดภัยในการทำงานในสถานประกอบกิจาการจำนวน3ามแห่งร่วมกับเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดสระแก้วในพื้นที่อำเภอโภคกสูงและได้มอบหมายให้นางสาวทัศนีทนสระน้อยนิติกรปฏิบัติการและนางสาวสาวิตีสิงห์สิธิ์นักวิชาการแรงางานตรวจคุ้มครองแรงงานในสถานประกอบกิจาการจำนวน4แห่งในพื้นที่อำเภอคลองหาดจ,จังหวัดสระแก้ว นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ดำเนินการติดตามผลการดำเนินคดีอาญาในจ้างฐานฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพรบคุ้มครองแรงงาน2,541ณสถานีตำรวจภูธรอ,อำเภอคลองหาโดยเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้วได้จัดกิจกรรมจปสระแก้วบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมเนื่องในโอกาสครบรอบ36ปีวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทํางานจังหวัดสระแก้วโดยมีนายนัทชัยนำพูลสุขสันต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีเปิดณันห้วยโจดจังหวัดสระแก้วและได้ร่วมงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทํางานประจําปี2564ภายใต้แนวคิดสารพลังเครือข่ายจอปอสู้กับวิกฤตเพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงานโดยมีนางสาวสาวพรสุนทีเจริญ ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต2เป็นประธานในพิธีเปิดนศูนย์ฝึกอบรมปิยมณีเทนนิงเซ็นเตอร์จังหวัดระยองพร้อมนี้ได้มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัยเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาในหัวข้อกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับที่อับอากาศผ่านระบบออนไลน์อีกทั้งได้มอบหมายให้นายสิวพิณาภัยนักวิชาการรายงานปฏิบัติการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโลกติดต่อจังหวัดสะแก้วครั้งที่56เพื่อดำเนินการขับเพลื่มนภารกิจตามพรบโลกติดต่อ2,558โดยมีนายปริญญาพุทธิศัตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสก้วเป็นประธานในการประชุม สอสคออสอแก้วคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานสามารถติดตามข่าวสารจากเราได้ที่ Facebook และ YouTube ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสแก้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ